สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Test Server กันว่า Test Server นี้ครับผมมันเป็น Test Server ของอัปเดตหน้านะ 7.7.7 Event Christmas ครับผมเย้ แล้วผมแล้วใน test นี้นะผมมันมีอะไรต่างๆมากมายมาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นลองใช้กันก่อนเลยครับผม อย่างแรกเลยนะผมนี่คือโดรนนะโดรน Iron Heart นะครับผมนี่เลย Iron Heart ตัวนี้มันไม่ได้แปลว่าหัวใจแกร่งนะครับผมมันคือว่า มันแปลว่าเตาไฟเหล็กนะครับผมIron Heart นะ HEARTH นะครับผมมันมี H ข้างหลังใช่ไหมมันแปลว่าเตาไฟผมแต่ถ้าเกิดไม่มี H ข้างหลังเนี่ยมันจะแปลว่าหัวใจ ประมาณนี้ครับผม Iron Heart นะครับผมมันจะมี skill ความสามารถก็คือ มันจะป้องกันสถานะน้ำแข็งให้กับเราครับผมคือว่าเวลาสมมติเราโดนเลเซอร์น้ำแข็งหรือว่าโดนพวกปืน Glacier ปืน Cryo ครับผมยิงมานะเราจะไม่ติดสถานะน้ำแข็งครับผม จะไม่เดินช้าจะไม่รับ damage เพิ่ม 20% ครับผมแต่ว่ามันจะมี cooldown 15 วินาทีแล้วมันก็กันแรงระเบิดด้วยครับผม การ blast effect ครับผมคือว่าพวก shell ระเบิดมาหรือว่าไอ้ปืนไอ้จรวดไฟครับผมยิงมาสะสมมามันก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะสะสมจนเต็มแล้วมันก็จะแบบหายไปครับผมแต่ว่ามันก็จะกันได้5วินาทีแล้วมันก็จะ cooldown 15 วินาทีครับถ้าเกิดเข้าไปในดงอะไรขนาดนั้นโดนรัวๆก็โดนเหมือนกันครับ อันนะนั่นแหละครับผมประมาณนี้เลยผมก็จะมาลองเล่น Iron Heart นี่หลายๆตัวนะครับผมเล่นกับหุ่นทุกตัวเลย ประมาณนี้แล้วอีกอันนึงครับผมที่สำคัญเลยก็คือโมดูลใหม่ครับแต่ว่าอันนี้มันยังไม่เห็นรูปร่างหน้าตามันนะเขาใช้ Nuclear Amplify ก่อนนะผมมันคือ Repair Amplify ครับนั่นแหละไอ้ Nuclear Amplify นี้มันก็จะทำงานคล้ายๆกับ Repair Amplify ครับผมมันก็จะทำงานคล้ายๆกับ Nuclear Amplify ใช่ไหมมันก็จะแบบเวลาเราโดน อย่างไอ้ Nuclear Amplify ครับผมเวลาเรายิง damage สะสมไปเรื่อยๆเนี่ย damage ของเราก็จะยิ่งมากขึ้นเราก็จะยิ่ง ยิงแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมส่วน Repair Amplify เนี่ย สมมุติเวลามันทำงานใช่ไหม เวลาเราโดนจนมาถึงขั้นเอฟเฟกต์ครับผมไอ้แถบสีเทาของเราเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นไปจนเต็มหลอดเลยครับนะ กลับกันนะอันนั้นยิงแรงขึ้นครับผมตอนนี้คือเราสามารถฮิวเลือดได้มากขึ้นครับแต่ว่าเวลามันเต็มแล้วอ่ะมันจะไม่มี skill heal เลือดให้เรานะมันแค่ดันแถบสีเทาครับผมให้มันสุดแค่นั้นเอง มันจะขยับแถบสีเทาขึ้นไปตามเลเวลนะผมว่าเวล1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ยเพราะว่าแถบสีเทามันก็จะดันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่างๆกันไปครับผมแต่ว่าเราก็จะสามารถฮิวเลือดทะลุแถบเทาได้ประมาณนี้ครับผม และอีกอันนึงครับผม เป็นฟูจินครับผมปรับการทำงานใหม่ rework ใหม่ แต่ก่อนนะฟูจินเวลาจะกางโล่ใช่ไหมมันจะยืนปุ๊บอยู่กับที่ ถึงจะมีโล่ครับผมแต่ตอนนี้ฟูจินสามารถขยับได้ แบบเนเกอร์เลย นั่นแหละครับผมมือมีโล่ด้วยและสามารถเดินได้ด้วยสุดยอดไปเลยนะจริงๆมันก็น่าจะทำนี้ตั้งนานแล้วล่ะ จริงๆครับผมไอ้ฟูจินตัวนี้นะมันก็โล่มันหนามากๆเลยครับแต่ว่ามันเป็นโล่สีฟ้านะไม่สามารถกันปืนพลังงานได้ครับผมมันจะกันได้แค่ปืนที่ พวกจรวดพวกอะไรพวกนั้นนะที่เป็นกระสุน kinetic หรือว่าอะไรประมาณนี้ผมพวกอาวุธพลังงานปืนไฟอะไรเงี้ยไม่สามารถกันได้ครับผม ก็จะประมาณนี้น่าจะ work สำหรับมือใหม่นะทดลองเล่นกันดูฝึกเทคนิคต่างๆไปก่อนเลย แล้วก็เขาบอกว่ามันจะมีการปรับปรุงระบบล็อกใหม่ครับผม ซึ่งตอนนี้นะในปัจจุบันใน test ในเซิร์ฟเวอร์จริงของเราเนี่ย ระบบการล็อกมันห่วยมากเลยยิงอยู่เปลี่ยนเป้าไปเปลี่ยนเป้ามาอะไรวะ เดี๋ยวเรามาลองดูหน่อยครับผมว่าการปรับปรุงการล็อกเป้าอะไรพวกนี้มันจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม เดี๋ยวเราก็จะไป test กันเลยดีกว่าไปกันเลยครับผมวู้ฮู้ทีม deathmatch นะครับผมด่าน Dead City นะมาดูสิอันนี้ครับผมลง ฟูจินก่อนเลยอันนี้กับฟูจินเย้ มาจ้า เดี๋ยวยิงทะลุซอกเข้าไปเลยว้าว แน่แน่แน่ วายวายวายว้าว เอามีโล่หน่อยอุ้ยฟ้า นะฟ้าก็แต่ฟ้าในนี้ไม่เจาะโล่นะแต่ว่ามันอาวุธก็ทะลุโล่ฟ้าไงมันก็ไม่ได้ช่วยไง นี่ครับผมระเบิดไหมระเบิดไหม อ๋อนี่ไงเขาน่าจะมีโดรนตัวใหม่นะที่แบบพอสะสมเอฟเฟกต์จนเต็มแล้วมันก็ไม่สามารถระเบิดได้ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลย ไหนวิ่งอะไรโอ้ฟ้าตรงนี้เหรอ เข้าไหมเนี่ยเฮ้ย damage มันมีจริงไหมเนี่ย โอ้ยนี่โล่ไอของฟูจินนี่ก็ heal auto เลยครับผม แต่แค่มันแบบ เดินช้าลงเหมือนเจเกอร์ครับ โอ้เนี่ยมันก็ทะลุโล่ฟ้าไงมันก็ไม่มีประโยชน์ป่ะมันก็แบบพวกอาวุธสมัยนี้นะ อ้าย โอ้ยฟ้ายังไม่ตายอีกตัวนี้ ตายตายตายเราตายแล้วเนี่ย นี่ครับผม โอ้ยโดนล็อกอีกแล้วอะไรเนี่ยฮิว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 ทันไหมเนี่ย เหลือปืนอันเดียวด้วยเหลือปืนอันเดียวด้วย โอ้ย อุ้ยเด้งอ่ะเลือดเด้งอ่ะ โอ้ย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 เสร็จเลยครับผม อ๋อเหมือโอ้ย ตายแล้วเรียบร้อย ตรงนี้แหละเร้าใจ โอเคผมต่อไปผมเอาเนี่ยผมฟาฟเนี่ย มาดูกันสิ ฟาฟเนี่ยไปมั่วๆนัวๆนะให้เขาแบบยิงโล่เราฮ่าฮ่า โอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเราก็เข้าไปหาครับผมเข้าไปหาเรื่องก่อน แน่แน่แน่ โอ้ฟอลคอนเหรอไม่เอาสิ โอ้ยเข้ามาอยู่ในโล่หมอเต็มเลย โอ้โหยังมีหมออยู่อีกเหรอโล่หมอหมดยังหมดแล้วเสร็จพี่ ไอ้น้อง นี่ก็จะร่อนๆหน่อยนะแต่ว่าเจาะโล่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ฮิวก่อนมีหุ้ยกระทิ้งทิ้งทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป้าอีกตามสไตล์ไหนบอกปรับอ่ะไหนบอกปรับไง เรียบร้อยไปครับผม นี่ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน โอ้ย แหลกปะเนี่ย โอเคครับผมนี่เลยกระทิงหมอ มาจ้ามาจ้า บินช้านะเนี่ยไม่มีนักบิน <laughs> โว้ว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 ทิ้งทิ้งดีทิ้งดี ว้าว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  มันเบามากอะ ลงแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอจังหวะใหม่เรารอจังหวะใหม่ให้เขาแบบ ให้เขาดีดเรา ให้เขายิงใส่เรานะ อีกกี่วิเนี่ย ปืนแดงไปโอ้โห พุ่งขนาดนี้แหลกขนาดนี้นะ เรียบร้อยไป เอ้ยใช้เทมเป็ดเนี่ยนะแป๊ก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 เนี่ยนะ โอ้โดนไทฟอนหนาเนี่ยเวลาไม่มีเจาะโล่นะ ใช้ได้เลย โอ้โหผมเก็บอุ้ยเรียบร้อยครับผม เป็นเลียเหรอเป็นเลีย ได้แล้วผมเปลี่ยนตัวแล้ว เอานี่ดีกว่า โอโรจิใหม่ครับผมโอโรจิ Incinerator ครับ เรามาดูซิ ปั๊บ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 อุ้ยเป็นเลียครับผม มา เราเข้าไปลองให้อุ้ยชาลังก้าปืนตัวแดงนะ นี่เห็นไหมครับผม คือแบบเลือดสามารถเด้งได้เต็มหลอดเลยอะ เว้ยเน้นมา <laughs> หนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้วหนีก่อนแล้ว ว้าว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  อ่ะ ยอดไปเลยครับผมโมดูลนะก็คือสามารถฮิวเลือดได้เหมือนใหม่เลยเต็มเลยครับปั๊บนี่ ยอดไปเลย โว้ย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 ติดลัดดิ ติดลัดติดลัดติดลัดโอเคครับผมติดลัดไปแล้วติดลัดไปแล้ว เอาหนีไปไหนจ๊ะนี่หนีไปพ้นหรอกโทษโทษโทษ ตอนแรกผมแบบเลือดเหลือน้อยมากใกล้ตายแล้ว โดน work ป่ะ เว้ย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  อุ้ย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 โห ว้าว หายตัวหายตัวเราฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดก่อน วายไปดีกว่าอุ้ยชลังก้าครับผม ผมระเบิดได้ไหม บึ้มมาโอเคครับผมคิวไป วาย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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยชลังก้าชลังก้า800เหรอ โอ้ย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  อะไรกันอะไรกัน แน่แน่ ผมระเบิดไปก่อนครับผม เอ้ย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 อ๋อสี่เท่าแล้ว สี่เท่าแล้วเอ้ยหนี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 ก่อนที่วัน โอ้ย ครับผมปึ๊บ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 อุ้ยชลังก้ายิง800ใส่นะ ไซเกอร์ใส่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม เลยบินสักทีเถอะไปไหนแล้วไปไหนแล้วนู่นนู่นไปนู่นแล้ว เอายิวไปด้วยไป ยิวเลือดก่อน โอ้ย อ้าว โอเคผมกลับมาได้กลับมาได้โอ้โหเกือบ มาครับผมนี่ ลง hover ดีกว่าดูดีแบบให้หลุด <laughs> มา hover บินได้ กดรัวๆครับผมกดรัวๆมันก็จะบินรัวๆได้ เดี๋ยวก็จะบินไกลๆเลยแล้วไม่ยิงไม่ได้ไงผมใช้ในมือถือแล้วมันก็แบบ สามารถยิงได้ เวอร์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 โอเค วื้อดีเราบินให้สูงกว่าเขาเนี่ยเขาก็จะงงๆเปล่า น่าเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเป้าบินไง hover เฮ้ยตอนนี้แบบอาวุธแบบอุ้ยอาวุธยิงไกลๆมันเยอะนะผมอาวุธแบบที่ยิงแบบปึ้งมาอย่างเงี้ยเราก็ตายง่ายๆเลยเป็นเป้าบิน เข้าซ้อมให้เขาเลย อ้าวใส่แดงเพื่อ <laughs> ไอชา เองจะใส่แดงเพื่ออะไรนี่ได้คิวอยู่ดีฮ่าฮ่า นี่ครับผม บิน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  ตัวนู้นตัวนู้นแน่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 นตกแล้วล่วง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 แล้ว โอเค แอบก่อนแอบก่อนปิงปิงครับผม ดูการวืด ว้าวว้าวว้าว บินทำไมเนี่ยให้มันโดนรอบตัวเลยนะ ก็แบบบินสูงแล้วเป็นบินสูงมากพอบินสูงมากปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็ไอ้ตัวอื่นศัตรูมันก็แบบยิงได้ทั้งทีมอ่ะ <laughs> จะบินทำไมเนี่ยอ้าว อะไรครับพี่ เรียบร้อยเลยเสร็จเรียบร้อย เหลืออีกตัวหนึ่ง เราเอาไทฟอนนะครับผม ก็จบซะแล้ว ชนะไป <laughs> โอเวอร์นี่ก็ยังเป็นเป้าบินอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามนะ โอเค อ๋อของเราหายไปด้วยนะ <laughs> มันเงี้ยผม เกมนี้ทีม deathmatch นะครับผมด่านแคนยอนนะเอา นี่ครับผม นี่เลย ไทฟอนเย่เย่ไทฟอนสคาดี้ครับ จึ๊กก็ให้เน่ ว้าวโอ้โหนะเห็นไหมโล่ฟ้ามันไม่กันไม่ได้ไงหนู หนูน้อยเรียบร้อยไป เนี่ยผมฟูจินแม้ว่าจะมีโล่ได้เดี๋ยวตอนเดินได้อย่างนี้นะมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะ แต่ผมว่าลีกล่างๆน่าจะโอเคแหละ ลีกโกลีก ประมาณนี้ลีกโกครับผม Silver Gold อะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะโอเค ไทฟอนโล่ยังไม่เข้าเลยเนี่ย โอ้โหปืนเขาแรงไอ้โล่เขาหนาไง จัดไป อาหายตัวพอดีเลยโอ้บีฮิมอสเหรอ หลบก่อนหลบโอ้ย มาจ้ามาจ้า อ๋อโล่หมดแล้วโล่หมดแล้วโล่หมดแล้ว โล่หมดแล้วโอเค อุ้ยเชลมาเชลมาสถานการณ์ไม่ค่อยดีหูยเน้นอ้าวเฮ้ย ไม่ต้องว้ามาข้างหน้าไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่แมงป่องนะเองอ่ะ อ้าว มาแล้วผมตอนนี้นะ reload reload โอ้ยโอ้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 นี่ครับแวบแน่เลือดเต็มเลือด มาจ้า โล่ข้างด้วยนะโอเค ยึดเข้าไปครับ ไม่ได้ นะเดวิแนนนะมาสิ ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้ ปืนเข้าไปปืนเข้าไปปืนเข้าไป อ้าวเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าจะตายเหรอเปลี่ยนเป้าจึ๊กเข้าให้ครับ โอ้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 มี anti control ด้วย วายวายวายโลหมดแล้ว อ้าว ยืนขาตรงนี้แสดงว่าแหลกสิ เน็ตหลุดสิ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย แย่แล้วครับ ก็ยิงใครไม่เข้าใครก็ยิงเราไม่เข้าเหมือนกันนะเจอฟ้าเมียยืนตรงอย่างนี้ชัดเจน ผมน่าจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้วล่ะ แน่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 โอ้โหโอ้โห น่ะเลือดงงงรถแบบงงง งอขาแล้วงอขาแล้วแสดงว่าโอเค ยืนตรงอีกอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว ยิงกันไม่รู้เลยครับ แล้วมันจะรอดไหม ดูเลือดก็ไม่ขึ้นด้วย ล็อกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย แล้วมันจะเล่นกันรู้เรื่องไหมอ่ะ ฮะจะเล่นกันรู้เรื่องไหมเนี่ยเราโอเค double kill ไปยังได้เลยเฮ้ยอะไรเนี่ยแนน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  เริ่มกลับสถานการณ์ปกติแล้วใช่ไหม อุ้ยหายอยู่นี่อยู่นี่ครับผมช่วยเพื่อนเราก่อน จะไปไหนจะไปไหนนี่มังกรน้อยอู้หายตัวได้ จึกเขาให้ นี่ control อีก โอ้โหโว้โห เปลี่ยนตัวดีกว่าครับ เอาอะไรดีเอานี่ครับฟ้าบฟ้าบ โอเคฟ้าไปแล้ว นี่ฟ้าบินอยู่ฟ้าบินอยู่ ไม่มีเจาะโล่อย่างนี้ก็แบบมันก็ไม่เท่าไหร่นะเอาจริงเหอะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวครับผมจริงๆมันน่ากลัวเพราะตะลุงเจาะโล่นี่แหละ นี่ไงนี่ไงเสร็จเลยหวาน เจี๊ยบเจี๊ยบถ้าเกิดไม่มีคนขับเจาะโล่นะ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ มีแต่กระทิงนะตอนนี้นะ เอาหมิงหมิงเดชสมิงลงก่อนแล้วลงก่อนแล้ว โว้ยเสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย อีก16 วิเนี่ยไม่น่ารอดนะผมเนี่ย มังกรมังกร อุ้ย มังกรเขาฮิวเลือดสู้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยว่าแล้ว กระทิงนะกระทิงนะ ยิงมายิงเข้ามายิงเข้ามา มาจ้ามาจ้าอุ้ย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  นี่มันยิงเข้าไหมเนี่ยตกลงแหลกเลยใช่ไหม ยิงหรือไม่ โอ้โหน่าจะชัดอ้าว น้องชาอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ชานี่ว่ะนึกว่ากระทิง โอ้ยหูเข้าเลยครับผมนี้ ชัดแล้วชัดแล้วไม่แหลกแล้วตอนนี้ <laughs> ไปครับผมนี่เอากระทิงลงบ้างสิ อันนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ test นะแค่อยากเล่น <laughs> เซิร์ฟจริงผมไม่มีแต่กระทิงเล่นเลยอ่ะเล่นได้แต่เซิร์ฟ test ครับ เจ๊งหน่อยอ้าวนี่เดี๋ยวคิวเลือดสู้อีก คิวเลือดสู้อีกอะ ขอใกล้ๆหน่อยดิใกล้ๆหน่อยดิเรียบร้อย ไหน อุ้ย ไฟฟ้ายืนตัวตรงอีกแล้ว ไหนลองดีซะหน่อยดิ ดีดิบินไหมบินไหมนั่นไง ชัดเจน โอ้ เต็ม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 เรียบร้อยเลยอะไรเนี่ยแบบอาการอย่างนี้ก็แย่ดิ นี่ครับผม ปูจินมาแล้ว มีโล่ด้วย วืดมา โอ้ย เรียบร้อย นี่คือตกลงมันยิงเข้าใช่หรือเปล่า <laughs> มันก็ยังขึ้นเอฟเฟกต์สะสมนะ โดนบ้างไหมเนี่ยผม ตัวนี้ กระสุนมันก็ดูเต็มๆนะแต่ว่ามันยิงไม่ค่อยออกครับเหมือน reload อะไรเงี้ยมัน lag แหละว่า โอ้ยโอ้ย เข้าไหมเข้าไหม ฮิวก่อนฮิวก่อนโอ้โหกรด เสร็จเลยเรียบร้อยไป แล้วครับเอานี่แล้วกัน hover ครับ ด่านไกลๆก็ขอแบบยิงไกลๆหน่อย นี่เรียบร้อย โอ้โห บินแล้วครับมีมุมสูงก็ได้นี่มุมสูงยิงได้นะ เอาแล้วก็โดนง่ายเหมือนกัน <laughs> มาจ้ามาจ้า โอเค อันนี้นี่นะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือยิงมันยิงเข้าใช่ไหมตกลงเราเนี่ย น่าจะเข้าอยู่นะลองตัวนี้ครับผมได้คิวไหม โอ้เรียบร้อยไป อือหือ โอ้ งง <laughs> เพื่อแบบอะไรเนี่ย มาแบบงงๆครับผม ปึ๊บลงแล้ว มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบอยู่ ออกมาให้ยิงหน่อยแซ่ ปึ๊บเข้าไปครับ มา ร้านก็ไม่ติดอีกนะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วล่ะ ปึ๊บนี่มุมสูงแย่งคิวได้ไหมเนี่ย โอ้รีวิเนนต์นะ มา เขาไม่สนใจเราเหรอ เรียบร้อยครับผมได้คิวแล้วโอ้โห กว่าจะได้นะเลือดตาแทบกระเด็น วืดนี่ มาผมมาขึ้นเนินได้หมดนะ โอ้โห โอ้โห แข็งโดนล็อก บินแล้วบินทำไมไม่รู้บินไว้ก่อนเท่ <laughs> ไอ้ไทฟอนไทฟอน โดนลุมล้อม มาอยู่ไหนอีกไหนอีกมายังไม่หมดอีกบินครับผม ฟูจินฟูจินฟูจินเรียบร้อยไป <laughs> งงว่ะมันจะแหลกมันจะแบบไม่แหลกไอ้อะไรยังไงนะ ก็พอได้อยู่ครับผม นะเฮ้ย กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยแต่ผมว่าไอ้ตัว ไอ้โดรนไอ้ตัวนี้นะผมมันก็ทำงาน มันต้องสังเกตจริงๆนะเวลาเราทำงานเพราะว่าเลเซอร์น้ำแข็งกับไอ้ตัวจรวดไฟหรือระเบิดต่างๆนี่มันก็ ดูยากนะแต่ว่ามันก็กันใน5วินาทีแล้วมันก็ cooldown 15วินาทีเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปลุมกันเยอะๆเนี่ยผมว่ามันก็ ไม่ค่อยจะใช้ได้เท่าไหร่นะ อาจจะต้องป้องกันได้ตลอดเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนโมดูลนะครับผม Repair Amplify เนี่ยผมว่ามัน work นะสำหรับไอ้อย่างคราวก่อนโอโรจิครับผมมันก็สามารถทำให้เลือดเนี่ยแถบเทาเนี่ยเด้งขึ้นมาสุดได้เลยสุดยอดครับแต่ว่าเวลาโดนหนักๆนะมันก็ พอเด้งขึ้นมาปุ๊บมันก็ลดลงมา <laughs> เพราะเราโดนหนักไงอาจจะแบบตัว2ตัวอะไรอย่างนี้น่าจะพอได้ครับผมใน test แรกนี้มันก็อาจจะมีอะไรขาดๆเกินๆไปที่จะแบบต้องปรับปรุงใน test ต่อๆไปนะ โอเคส่วนฟูจินครับ มันก็ยังทำงานได้ดีถ้าเกิดอยู่ในลีกข้างล่างนะแต่ใน test server เนี่ยมันมีหุ่นเทพๆเยอะไงทั้งฟาฟเนียทั้งโอโรจิทั้งไทฟอน skill อะไรต่างๆมากมายครับ ไอ้ฟูจินมันก็เลยค่อนข้างที่จะทำเดินใช้ชีวิตได้ลำบากครับผมในลีกที่อยู่สูงๆเพราะผมว่าใน test เนี้ยผมว่ามันเป็นระดับ master เลยแหละเพราะว่าหุ่นต่างๆเนี่ย มีตัว top ๆให้เราเล่นทั้งหมดเลย ทั้งปืนเลเซอร์น้ำแข็งหรืออะไรพวกนี้ครับมันก็เลยทำให้ฟูจินเนี่ยทำงานยากแต่ถ้าเกิดลีกล่างๆมันจะมีพวกออร์แกนมีพวกหัวระเบิดเยอะนะมาพวกน้ำแข็ง300เมตรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะทำงานได้ดีกับฟูจินครับผมป้องกันได้ดีเลยแหละป้องกันตัวเองได้พอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดเมียติดโดรนที่มีชิป โล่ม่วงอะไรอย่างนี้ผมว่าก็น่าจะทำให้ฟูจินอยู่ได้นานขึ้นนะครับ นั่นแหละจ้า สำหรับเทปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมเพื่อน ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมมาดูว่าจะมีอะไรสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ DEMON BRAWLER